ลุ้นวันนี้ครม.อนุมัติเงิน 50,000 บาท และพักหนี้วงเงิน 150,000 บาท เงิน 15,000 บาทเมื่อไหร่จะได้รับ ครบ 1 เดือนแล้วไว้อาลัยแด่ผู้จากไปทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้ผมเอาข่าวมาจากเพจ The Reporter นะครับสำหรับผมเป็นเพจที่มีความรวดเร็วในการนำเสนอข่าว แล้วก็มีความถูกต้องสูงด้วยนะครับ ใครสนใจก็ไปกดติดตามเพจ The Reporter ได้เลย ท่านจะได้รับข่าวสารที่ถูกต้องและรวดเร็วก่อนใครนะครับ ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการเยียวยาแรงงานไทยที่เดินทางกลับเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบที่อิสราเอลนะครับ กระทรวงแรงงานได้ของบกลางไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพื่อนำมาเยียวยาให้กับแรงงานไทยอีกคนละ 50,000 บาท ซึ่งเป็นเงินที่นอกเหนือจากเงินกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศนะครับ ที่ได้รับคนละ 15,000 บาท รวมแล้วท่านจะได้รับเงินทั้งหมด 65,000 บาทนะครับ กระทรวงแรงงานได้ แจ้งว่าได้ทำหนังสือไปยังสำนักงบประมาณเพื่อของบกลางนะครับ ซึ่งคาดว่าวันนี้นะครับก็คือเมื่อวานนะครับสำนักงบประมาณจะตอบกลับมายังกระทรวงแรงงาน และในวันนี้ในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจะนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งเมื่อครม.นะครับคณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วจะทำให้แรงงานไทยที่กลับมาจากอิสราเอลจะได้รับเงินเยียวยาเพิ่มเติมคนละ 50,000 บาทนะครับสำหรับเงินพักหนี้นะครับเขาก็จะอนุมัติให้ในวงเงิน 150,000 บาทนะครับจะพักทั้งต้นพักทั้งดอกนะครับก็คือไม่จ่ายอะไรเลย จำนวน 3 ปีด้วยกัน แต่เท่าที่ผมอ่านรายละเอียดนะครับน่าจะเป็นเฉพาะเงินของธกส.เท่านั้นนะครับ เพราะว่าธกส.เป็นธนาคารเดียวที่ให้กู้ยืมเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ แล้วธกส.เขามีมาตรการรัฐในการพักหนี้อยู่แล้ว ก็จะได้รับสิทธิพิเศษตรงนี้นะสำหรับคนที่มีหนี้กับธกส.ถ้ายังไงเดี๋ยวรอดูความชัดเจนอีกทีนะ อันนี้เป็นความเข้าใจของผมนะครับ ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการก็ยังได้กล่าวต่อว่าการอพยพแรงงานไทยที่กลับมาจากอิสราเอลภายหลังจากที่กระทรวงแรงงานได้ปิดศูนย์พักพิงที่กรุงเทลอาวีฟไปแล้วนะครับ จากการรายงานของท่าน อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานประจำเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟนะครับพบว่าพี่น้องแรงงานไทยที่ไม่ได้ตัดสินใจกลับเนื่องจากความเป็นอยู่สบายดีแล้วไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะสงครามจึงไม่ได้ตัดสินใจกลับมานะครับพอกลับมาแล้วก็ต้อง มีหนี้สินที่กู้ยืมมาไว้แล้วส่วนหนึ่งไม่แน่ใจว่ากลับมาแล้วจะมีรายได้ดีเท่ากับอยู่ที่อิสราเอลหรือไม่แต่สำหรับแรงงานไทยที่อยู่ในพื้นที่ที่มีความสู้รบเพิ่มขึ้นเชื่อว่าแรงงานไทยก็จะตัดสินใจกลับประเทศไทยแน่นอนนะครับแล้วท่านก็ยังได้แจ้งนะครับว่าเชิญชวน คนไทยที่ทำงานที่อิสราเอลกลับมาหากคิดว่าไม่มีความปลอดภัยแล้วก็มีความสุ่มเสี่ยงต่อชีวิตนะครับ ทีนี้ในประเด็นที่ว่าเงิน 15,000 บาทที่หลายท่านได้ทำคำขอนะครับได้ไปยื่นติดต่อยื่นคำขอไปแล้วเมื่อไหร่จะได้นะครับหลายท่าน นานแล้วนะครับในการยื่นคำขอก็ต้องขออธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้สรุปข้อมูลมาให้ดูนะครับตามในรูปเลยนะครับอันนี้คือเป็นภาพที่เขาได้ประชาสัมพันธ์เมื่อวานนะครับก็คือวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมาตอนนี้มีผู้ยื่นคำขอทั้งหมดนะครับ 6,056 คนด้วยกันโดยยื่นที่ส่วนกลาง 112 คนแล้วก็ยื่นที่ต่างจังหวัด 5,944 คนทางเจ้าหน้าที่กองทุนได้วินิจฉัยสั่งจ่ายไปแล้วจำนวน 2,275 คนเป็นกรณีเสียชีวิตนะครับที่ได้รับเงิน 40,000 บาท 12 คนและเป็นกรณีบาดเจ็บที่ได้รับเงิน 30,000 บาทจำนวน 3 คนแล้วก็เป็นกรณี จากภัยสงครามหรือว่าเงิน 15,000 นะครับที่เราเรียกกันนะครับจำนวน 2,260 คน ก็ตอนนี้จ่ายเงินรวมไปแล้วนะ 34,470,000 บาทนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าทางเจ้าหน้าที่ได้พยายามเร่งจัดทำอย่างสุดตัวเลยครับเพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่ มีการสงครามมาแล้วกันนะครับตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมเจ้าหน้าที่ ไม่ได้หยุดเลยนะครับก็คือทำงานยาวๆ30 วันเลยนะครับก็เขา ทำสุดฝีมือแล้วครับยังไงก็รอนิดนึงนะผมเชื่อว่าไม่เกิน2อาทิตย์ก็น่าจะได้รับนะครับหลังจากที่ท่านยื่นเรื่อง จะเห็นได้ว่าตอนนี้ ยื่นมา 6,000 คนได้เงินไปแล้วประมาณ 2,000 คนนะครับก็คือ1ใน 3ยังไงก็รอนิดนึงนะรับรองว่าเจ้าหน้าที่เขากำลังเร่งในการ ทำคำขอแล้วก็จะได้เร่งจ่ายให้กับทุกคนที่ยื่นคำขอทุกท่านนะครับ และวันนี้นะครับก็ครบรอบ 1 เดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์วันที่ 7 ตุลาคม 2566 จนมาถึงวันนี้นะครับ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 จากเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตเยอะที่สุดนะครับ ตั้งแต่มีการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ จำนวนมากถึง 34 คนด้วยกัน อันนี้เป็นข้อมูลที่ยืนยันอย่างเป็นทางการนะ หากภายหลังพบข้อมูลว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่ม จริงๆก็ไม่ได้เพิ่มหรอกครับ เพียงแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าอาจจะพิสูจน์ตัวตนไม่ได้หรือยังไม่มีใครมาแจ้งนะครับ ก็จะขอไว้อาลัยด้วยแล้วกันนะครับ จะเป็น 34 รายหรือมากกว่านั้นนะครับ ก็ขอไว้อาลัยกับทุกท่านด้วยนะครับ ทุกท่านเป็นคนที่เสียสละออกไปทำงานนะครับ ต้องการจะทำให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ทุกท่านเป็นคนที่ต้องสรรเสริญนะครับ ในความเสียสละในการไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ ก็ทางช่อง Lungnoi ก็ขอไว้อาลัย แล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณทุกท่านนะครับ ไปสู่สุคติ แล้วก็เกิดมาชาติหน้านะครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับ ไม่ต้องดิ้นรนในการไปทำงานที่ต่างประเทศอีกแล้วนะครับ วันนี้สวัสดีครับ